ดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดต อู่รถใหม่ครับ ตั้งแต่พายุที่ถล่มในงวดที่แล้ว ก็พังยับเยินครับ ตอนนี้ผมก็ให้ช่างมาทำใหม่แล้วครับ ก็โครงเหล็กเสาปูนอย่างดี ก็ยังไม่เสร็จดีครับ ก็ได้แล้วประมาณ 50% วันนี้ช่างหยุดครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกบกันดีกว่าครับ เพราะว่าบ่อกบผมก็พังเยอะช่วงสุดที่แล้ว ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จนเอากบลงเรียบร้อย นี่ครับ อู่รถก็โครงเหล็กยังดีครับ นี่ก็ตอนนี้ลูกอ๊อดก็อายุน่าจะ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ บ่อนี้ครับที่น็อกเอาท์ที่ตายเยอะก็หยุดตายแล้ว เพราะผมถ่ายน้ำหลายวัน ก็หยุดตายแล้ว บ่อที่ 2 อันนี้บ่อที่ 3 ที่เป็นลูกอ๊อดที่ลูกค้าที่จองไว้ ก็มีขาน่าจะหลายพันแล้ว น่าจะหลายพันตัวแล้ว ตัวละบาท น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็นัดให้เขามาเอาได้ เดี๋ยวไปดูบ่อที่ 4 บ่อที่ 4 ก็ตัวใหญ่แล้ว บ่อนี้ผมเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวเราไปดูพ่อแม่พันธุ์ก่อนครับ เพราะว่าผมคัดแม่พันธุ์ไว้เพิ่มอีก เพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะ ต้องคัดไว้ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวเมียก็ยังอยู่ ตัวนี้ผมคัดไว้อีกครับ ประมาณ 20 กว่าคู่ 20 ตัว นี้ไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้องเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไข่เต็มท้องเหมือนกัน น่าจะเอาลงอีกประมาณไม่กี่วัน ตัวนี้ลูกอ๊อดที่ไข่เยอะสุดแล้ว ไม่มีบ่อ ผมก็เอามาไว้ในกะละมังครับ ก็กำลังเป็นตัวตึ๊บตับตึ๊บตับอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ตัวนี้ก็ลงชุดที่แล้วครับ100 คู่ ก็เริ่มจะกินไข่แดงหมดแล้ว น่าจะอีกพรุ่งนี้ตอนเย็น ผมก็จะได้ปั้นอาหารให้ได้แล้วนะครับ ก็ค่อยให้ไปเรื่อยๆครับ ให้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อย่าให้เยอะเกินนะครับ ถ้าเยอะเกิน น้ำจะเน่าครับ เพราะว่าตัวยังเล็กอยู่ ตัวยังเล็กมากครับ นี่ก็แล้งมาหลายวันฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตเรื่องก่อสร้างอู่เก็บรถกับบ่อกบที่พัง แล้วก็พามาดูลูกอ๊อดด้วย เพราะว่าอายุลูกอ๊อดก็ถึงกำหนดแล้ว ต้องให้กินอาหาร ตัวนี้กะละมังที่ผมเอามาจากไข่ฝั่งนู้นผมก็ให้อาหารแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวเมียแม่พันธุ์ ผมจะมีสองสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์กบนา ที่ผมเอามาผสม เดี๋ยวเราจะจับกบนาให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแบบไหน นี่กบนา กบนาจะดำครับ ตัวจะไม่ค่อยใหญ่ นี่คือกบนาครับ กบนา 100% ครับ ก็บรรยากาศช่วงเย็นครับวันเนี้ย ที่บ้านผมเองครับ ก็มาอัปเดตวันนี้ให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้ที่โดนพายุชุดที่แล้วถล่มบ้านก็พังครับ ยับเยินเลย บ่อกบผมก็พังเกือบหมด เพิ่งซ่อมเสร็จแล้วก็เอากบลงให้ไข่ เพราะว่ากบก็ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ กบไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งว่า ช่วงกบตัวละบาทจะขนาดไหน คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ